การเติบโตของเมืองและจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในเอเชียได้ก่อให้เกิดปัญหาขยะล้นเมืองในหลายประเทศ การขาดการจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพและการไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับการขยายตัวของเมือง ส่งผลทำให้เกิดปัญหามลพิษทางสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรง ขยะที่ล้นตามท้องถนน แหล่งน้ำ และในธรรมชาติกำลังเป็นภัยคุกคามทั้งต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของมนุษย์ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูประเทศในเอเชียที่กำลังเผชิญกับปัญหาขยะล้นเมืองอย่างหนัก พร้อมกับการวิเคราะห์สาเหตุและผลกระทบอย่างละเอียด ต้องบอกเลยนะครับว่าหนึ่งในนั้นมีประเทศไทยด้วย ซึ่งนอกจากไทยแล้วจะมีประเทศไหนอีก เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINERX วัน กันด้วยนะครับ อินเดีย อินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่มีปัญหาขยะล้นเมืองอย่างรุนแรง ด้วยจำนวนประชากรที่มากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน เมืองใหญ่อย่างเช่นนิวเดลี มุมไบ และโกลกาตา เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของปัญหาขยะในเมืองใหญ่ๆ ซึ่งขยะที่ถูกทิ้งขว้างอยู่ข้างทาง ในแม่น้ำ และก็กองสะสมในพื้นต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ส่งผลทำให้เกิดปัญหาทั้งในด้านของสุขภาพและสิ่งแวดล้อม โดยการจัดการขยะในอินเดียเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในความท้าทายที่สำคัญ รัฐบาลท้องถิ่นหลายแห่งไม่สามารถเก็บขยะได้ทั้งหมด และระบบการรีไซเคิลเนี่ยก็ยังไม่เพียงพอ ส่งผลทำให้เกิดภูเขาขยะในหลายพื้นที่ อย่างเช่นกาซีปูในนิวเดลี ซึ่งก็เป็นกองขยะขนาดใหญ่เทียบเท่ากับตึก สิบเจ็ด ชั้น โดยผลกระทบที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือคุณภาพอากาศที่แย่ลง การปนเปื้อนของน้ำ และการระบาดของโรคจากขยะที่สะสม ซึ่งในพื้นที่ชนบทและชุมชนที่ขาดการจัดการขยะอย่างถูกต้อง การเผาขยะในที่โล่งเนี่ยก็ยังคงเป็นวิธีการที่ใช้อย่างแพร่หลาย โดยปล่อยสารพิษที่ส่งผลเสียต่อระบบทางเดินหายใจของประชาชน นอกจากนี้การปล่อยขยะลงแม่น้ำสายหลักอย่างเช่นแม่น้ำคงคา ก็ยังคงเป็นปัญหาใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและการประมง แม้ว่าในตอนนี้รัฐบาลอินเดียเนี่ยจะมีโครงการต่างๆเพื่อรณรงค์ให้เมืองสะอาดแล้วก็ตาม แต่ก็ยังคงต้องพยายามอีกมากในการปรับปรุงระบบการจัดการขยะในระยะยาว จีน แม้ว่าจีนเนี่ยจะเป็นประเทศที่มีการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว แต่การขยายตัวของเมืองและการผลิตสินค้าก็ทำให้เกิดปัญหาขยะล้นเมืองอย่างมาก ปริมาณขยะที่ถูกผลิตในแต่ละวันเนี่ยสูงถึงหลายล้านตัน โดยเฉพาะในเมืองใหญ่อย่างเช่นกรุงปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ และกวางโจว จีนนั้นเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการนำเข้าขยะจากต่างประเทศเพื่อการรีไซเคิล แต่ด้วยปริมาณขยะในประเทศที่เพิ่มขึ้นเอง ทำให้รัฐบาลจีนต้องออกมาตรการห้ามนำเข้าขยะพลาสติกจากต่างประเทศในปี สองพันสิบแปด ปัญหาขยะที่สะสมในเมืองเนี่ยเริ่มเห็นได้ชัดในพื้นที่สาธารณะ อย่างเช่นตามสวนสาธารณะและแม้กระทั่งบริเวณรอบแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งระบบการจัดการขยะของจีนเนี่ยก็กำลังพยายามปรับปรุง แต่ด้วยปริมาณขยะที่มากมาย เกิดการทิ้งขยะผิดที่ และการกำจัดขยะด้วยการฝังกลบก็ยังคงเป็นวิธีที่ใช้กันมากที่สุด แม้ว่าจะมีการเริ่มส่งเสริมการรีไซเคิลแล้ว แต่ความรู้และการปฏิบัติในระดับประชาชนเนี่ยก็ยังมีช่องว่างที่ต้องพัฒนา ปัญหาขยะยังคงส่งผลกระทบต่อแหล่งน้ำและทะเล ไม่ว่าจะเป็นขยะพลาสติกที่ถูกปล่อยลงแม่น้ำและถูกพัดพาไปสู่ทะเลจีนใต้ ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่มีขยะพลาสติกในทะเลเป็นอันดับต้นๆของโลก อินโดนีเซีย อินโดนีเซียเนี่ยเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ประสบปัญหาขยะล้นเมืองอย่างหนัก โดยเฉพาะในเมืองใหญ่อย่างจาการ์ตาและเกาะบาหลี ซึ่งก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดัง ปริมาณขยะที่ถูกผลิตในแต่ละวันเนี่ยมีจำนวนมหาศาล และการจัดการขยะก็ยังคงเป็นปัญหาท้าทาย ขยะพลาสติกในอินโดนีเซียเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ โดยเฉพาะการปล่อยลงสู่แม่น้ำและทะเล ซึ่งก็ส่งผลทำให้ชายหาดใกล้กับเกาะบาหลีและพื้นที่ชายฝั่งอื่นๆเนี่ยมีขยะสะสมเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้อินโดนีเซียก็ยังเป็นหนึ่งในประเทศที่ปล่อยขยะพลาสติกลงทะเลมากที่สุดในโลกด้วย การจัดการขยะของอินโดนีเซียเนี่ยยังไม่เพียงพอ โดยส่วนใหญ่แล้วขยะจะถูกฝังกลบหรือว่าเผาในที่โล่ง ซึ่งก็เป็นการสร้างมลพิษทางอากาศอย่างรุนแรง แม้ว่ารัฐบาลจะพยายามออกนโยบายเพื่อจัดการกับปัญหาขยะแล้ว อย่างเช่นการห้ามใช้ถุงพลาสติกในบางเมืองใหญ่ แต่ก็ยังคงมีความท้าทายในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของประชาชนและระบบการจัดการขยะในภาพรวม ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีปัญหาขยะล้นเมืองอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในเมืองใหญ่อย่างเช่นมะนิลา ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเมืองที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลก การจัดการขยะของฟิลิปปินส์เนี่ยยังคงมีปัญหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเก็บขยะที่ไม่ทั่วถึง หรือการฝังกลบที่ไม่เหมาะสม การขาดแคลนพื้นที่ฝังกลบในฟิลิปปินส์เนี่ยก็นำไปสู่การทิ้งขยะในพื้นที่เปิดโล่งและแหล่งน้ำ นอกจากนี้ขยะที่ถูกพัดพาไปยังทะเลก็ยังทำให้ฟิลิปปินส์นั้นติดอันดับหนึ่งในประเทศที่ปล่อยขยะพลาสติกลงสู่มหาสมุทรมากที่สุด ขยะพลาสติกที่ปนเปื้อนในทะเลเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศทางทะเล รวมไปถึงการทำประมงและการท่องเที่ยว โดยเฉพาะในพื้นที่ชายฝั่งที่ขยะสะสมจนกลายเป็นปัญหาขยะที่สะสม ส่งผลให้เกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นชุมชนแออัดและพื้นที่ที่ขาดการเก็บขยะอย่างเหมาะสมการเผาขยะในพื้นที่โล่งเนี่ยก็ยังคงเป็นวิธีการที่ใช้ทั่วไป ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศที่ส่งผลต่อสุขภาพของผู้คน รัฐบาลฟิลิปปินส์เนี่ยก็กำลังพยายามผลักดันนโยบายเพื่อแก้ไขปัญหาขยะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการจัดการขยะชุมชนและการส่งเสริมการรีไซเคิล แต่การบังคับใช้นโยบายเนี่ยก็ยังคงมีช่องว่าง และต้องการการมีส่วนร่วมจากประชาชนมากขึ้น ไทย ประเทศไทยนั้นเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เผชิญกับปัญหาขยะล้นเมือง โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครและเมืองท่องเที่ยวสำคัญอย่างเช่นพัทยาและภูเก็ต ขยะในประเทศไทยเนี่ยมักจะถูกสะสมและทิ้งในพื้นที่ที่ไม่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม ทำให้เกิดปัญหาทางสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ หนึ่งในปัญหาหลักของการจัดการขยะในประเทศไทยก็คือการฝังกลบ ซึ่งก็เป็นวิธีการที่นิยมใช้ในการกำจัดขยะอย่างไรก็ตามพื้นที่ฝังกลบที่ไม่เพียงพอและการจัดการที่ไม่ได้มาตรฐานก็ส่งผลทำให้ขยะเนี่ยสะสมจนกลายเป็นภูเขาขยะในหลายพื้นที่ อย่างเช่นที่ดินฝังกลบในจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งก็เป็นแหล่งสะสมขยะขนาดใหญ่ นอกจากนี้ขยะพลาสติกในประเทศไทยเนี่ยก็ยังเป็นปัญหาสำคัญ โดยเฉพาะในพื้นที่ชายฝั่งและก็ทะเลที่มีขยะพลาสติกสะสมจนกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การท่องเที่ยว และการทำประมง แม้ว่าประเทศไทยเนี่ยจะมีการรณรงค์ลดการใช้ถุงพลาสติกและส่งเสริมการรีไซเคิลแล้วก็ตาม แต่ปัญหาขยะเนี่ยนะครับก็ยังมีความท้าทายในการแก้ไขอยู่ เวียดนาม เวียดนามเนี่ยเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีปัญหาขยะล้นเมือง โดยเฉพาะในเมืองใหญ่อย่างเช่นโฮจิมินห์ซิตี้และฮานอย รวมถึงพื้นที่ชายฝั่งที่มีปริมาณขยะพลาสติกสะสมสูง ขยะที่ถูกทิ้งลงแม่น้ำและทะเลเนี่ยส่งผลให้เวียดนามติดอันดับหนึ่งประเทศที่ปล่อยขยะพลาสติกลงทะเลมากที่สุดในโลก การจัดการขยะในเวียดนามเนี่ยก็ยังคงเป็นปัญหาเนื่องจากขาดโครงสร้างพื้นฐานที่เพียงพอในการเก็บขยะและการรีไซเคิล ระบบการฝังกลบเนี่ยก็ยังคงเป็นวิธีที่ใช้มากที่สุดในการกำจัดขยะ แต่การฝังกลบในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมทำให้เกิดการปนเปื้อนของน้ำและดิน รวมถึงมลพิษทางอากาศจากการเผาขยะในที่โล่งซึ่งรัฐบาลเวียดนามเนี่ยก็พยายามแก้ไขปัญหาขยะด้วยการออกนโยบายส่งเสริมการลดใช้พลาสติกและการรีไซเคิล แต่การบังคับใช้นโยบายและการให้ความรู้แก่ประชาชนก็ยังคงเป็นความท้าทายในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนในสังคม บังกลาเทศ บังกลาเทศเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ประสบปัญหาขยะล้นเมืองอย่างรุนแรง โดยเฉพาะในเมืองหลวงอย่างธากา ซึ่งก็มีประชากรหนาแน่นและขาดโครงสร้างพื้นฐานในการจัดการขยะที่เพียงพอ ขยะที่ถูกสะสมในเมืองเนี่ยก็มักจะถูกทิ้งลงแม่น้ำและคลองต่างๆ ส่งผลทำให้เกิดการปนเปื้อนของแม่น้ำและมลพิษทางสิ่งแวดล้อม บังกลาเทศเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการใช้ถุงพลาสติกสูงมาก ขยะพลาสติกที่ถูกทิ้งสะสมในแหล่งน้ำและพื้นที่สาธารณะ ก็ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของประชาชน โดยเฉพาะในกลุ่มชุมชนที่ขาดการเข้าถึงระบบการเก็บขยะอย่างทั่วถึง การฝังกลบขยะเนี่ยก็ยังคงเป็นวิธีการที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย แต่การฝังกลบขยะในพื้นที่ที่ไม่ได้มาตรฐานทำให้เกิดปัญหาการปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อม ซึ่งรัฐบาลบังกลาเทศก็กำลังพยายามออกนโยบายห้ามใช้ถุงพลาสติกและส่งเสริมการจัดการขยะที่ยั่งยืน แต่การบังคับใช้ก็ยังคงมีช่องว่าง และต้องการการสนับสนุนจากประชาชนในการลดปริมาณขยะ ปากีสถาน ปากีสถานเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เผชิญกับปัญหาขยะล้นเมือง โดยเฉพาะในเมืองใหญ่อย่างเช่นการาจีและละฮอร์การจัดการขยะในปากีสถานเนี่ยยังคงมีปัญหา ซึ่งขยะที่ถูกทิ้งลงข้างถนนและแหล่งน้ำทำให้เกิดการสะสมของขยะที่ส่งผลต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม โดยในปากีสถานขยะที่ถูกทิ้งลงในแม่น้ำและพื้นที่สาธารณะทำให้เกิดการปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อม และเป็นสาเหตุของการแพร่ระบาดของโรคติดต่อ อย่างเช่นโรคท้องร่วงและโรคทางเดินหายใจ โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทและชุมชนแออัด การขาดการเก็บขยะที่เป็นระบบและพื้นที่ฝังกลบที่ไม่เหมาะสม ทำให้ขยะสะสมในธรรมชาติและส่งผลกระทบต่อประชาชนโดยตรง หนึ่งในปัญหาหลักก็คือขยะพลาสติกที่ถูกปล่อยลงสู่แม่น้ำที่เป็นแม่น้ำสายหลักของประเทศ มีการสะสมขยะจำนวนมาก การปล่อยขยะลงสู่แม่น้ำเนี่ยทำให้เกิดการปนเปื้อนในระบบแม่น้ำการปล่อยขยะลงแม่น้ำเนี่ยทำให้เกิดการปนเปื้อนในระบบน้ำ ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อชาวประมงและการใช้น้ำของชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำ โดยรัฐบาลปากีสถานก็พยายามแก้ไขปัญหาขยะล้นเมืองด้วยการออกนโยบายส่งเสริมการรีไซเคิลและการลดใช้ขยะพลาสติก แต่ก็ยังคงมีความท้าทายในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายและการสร้างความตระหนักในระดับประชาชน ซึ่งปัญหาขยะยังคงต้องได้รับความร่วมมือทั้งภาครัฐบาลและภาคประชาชนในการแก้ไขในระยะยาว ศรีลังกา ศรีลังกาเนี่ยเป็นประเทศที่มีปัญหาขยะล้นเมือง โดยเฉพาะในกรุงโคลัมโบ ซึ่งก็เป็นเมืองหลวงและศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ ขยะที่สะสมในเมืองเนี่ยก็มักจะถูกทิ้งข้างถนนและในพื้นที่สาธารณะ ขณะที่ระบบการเก็บขยะก็ยังไม่เพียงพอที่จะรองรับปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยการทิ้งขยะลงในแม่น้ำและทะเลเป็นปัญหาที่เห็นได้ชัดเจนในศรีลังกา โดยเฉพาะในพื้นที่ชายฝั่งที่มีการทิ้งขยะพลาสติกสะสมจนส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทางทะเล ขยะพลาสติกที่ถูกพัดพาลงสู่มหาสมุทรเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อการทำประมง การท่องเที่ยว ซึ่งในขณะนี้ศรีลังกาก็ยังประสบปัญหาขยะฝังกลบที่ไม่เหมาะสม โดยทำให้เกิดปัญหาการปนเปื้อนของดินและน้ำในพื้นที่ใกล้เคียง รัฐบาลศรีลังกาก็พยายามแก้ไขปัญหาด้วยการออกนโยบายห้ามใช้ถุงพลาสติกและส่งเสริมการรีไซเคิล แต่การบังคับใช้การสร้างระบบการจัดการขยะที่ยั่งยืนเนี่ยก็ยังคงเป็นความท้าทายที่ต้องการพัฒนาเพิ่มเติม มาเลเซีย มาเลเซียเป็นหนึ่งในประเทศที่มีปัญหาขยะล้นเมืองอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะในเมืองหลวงอย่างกัวลาลัมเปอร์ ซึ่งปัญหาขยะในมาเลเซียเนี่ยเกิดจากการขาดระบบการเก็บขยะที่เพียงพอ และการทิ้งขยะผิดกฎหมายที่ยังคงเกิดขึ้นอย่างแพร่หลาย มาเลเซียเนี่ยเคยเป็นหนึ่งในประเทศที่รับนำเข้าขยะพลาสติกจากต่างประเทศเพื่อการรีไซเคิล แต่เมื่อปริมาณขยะในประเทศเพิ่มมากขึ้น รัฐบาลจึงเริ่มจำกัดการนำเข้าขยะจากต่างชาติปัญหาขยะพลาสติกในมาเลเซียน่ะก็ยังคงส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะในพื้นที่ชายฝั่งและแม่น้ำ ซึ่งการจัดการขยะในมาเลเซียยังคงเป็นความท้าทาย เนื่องจากการฝังกลบยังคงเป็นวิธีในการกำจัดขยะ แต่ด้วยปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว พื้นที่ฝังกลบเนี่ยจึงเริ่มเต็ม รัฐบาลมาเลเซียพยายามที่จะส่งเสริมการรีไซเคิลและการลดใช้ถุงพลาสติก แต่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของประชาชนและการบังคับใช้นโยบายยังคงต้องการการพัฒนา โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับประเทศที่มีขยะล้นเมืองที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้สำหรับการขาดการจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพของหลายประเทศในเอเชียก็สร้างปัญหาขยะล้นเมืองที่ส่งผลกระทบทั้งต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนไม่ว่าจะเป็นการฝังกลบที่ไม่เพียงพอการทิ้งขยะลงแม่น้ำและการขาดความตระหนักในเรื่องของการรีไซเคิลเป็นปัญหาหลักที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนแม้ว่าหลายประเทศเนี่ยจะเริ่มมีนโยบายการลดปริมาณขยะและการส่งเสริมรีไซเคิลแล้วแต่การบังคับใช้นโยบายและก็การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของประชาชนยังคงเป็นความท้าทายที่ต้องได้รับการร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อแก้ไขปัญหานี้ในระยะยาวโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับหากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง COINERX วัน กันด้วยนะในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีกต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไปเอาละครับเรื่องราวโดยประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ